อันนี้แม่เอาปัญหาแม่
เนี่ย
โอ้นะ
ไอ้เจ๊ ผู้ใดเอ็นผู้ใดเอ็น
เอาในกระในกระเป๋าคือได้อยู่
เพิ่นบ่มีเงินทอน กระเป๋าก็นำไปเจอผมนั่นละสอกหา
ไปบ้านนอกเอาเอ็มร้อยมาคนขับเนี่ยฮะเอ็มร้อยในถังน่ะ
หัวหน้าผมขอน้ำเปล่าขวดหนึงนะครับ
เอาไปไปคนขับเนี่ย
โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ครับคลิปนี้เป็นคำนี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ไส้กับปานผู้เดียวบัด
เอาที่เจ้าล่ะ
<laughs> อยู่ไกลปานใดกระโทษน้ำเตี้ย
ไอ้เต๋อ
ห่วยมีเงินน้ำหอมบ่
มึงบ่
ขอบคุณครับ
มึงมีสูงมาตรงกลางน่ะ
เออ มันเป็นโน้นอยู่เนี่ย
มึงโน่นไหน
นี่แหละปลายนี่ลำเลียมตัวนี่แหละปล่อยลงนะ
อืม
ไปไปพูดอะไรไป
ขอบคุณครับ
นะครับขวดลงไปพอดีหลับปล่อยมันไหลเทลง
ฝากฝากไปที่
เออแต่มันสโลปลงกุละ
ที่พี่แต่งออกไปเลยเดี๋ยวผมตาม
ค่ะงาม
ลูกไฟไปไว้คนเด้อนี่ไปเสร็จไปไว้ในเกี่ยว
มีแผลเล่นเด้อเล่นเด้อกูมันไปลงมาน่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ย
เฮ้ย
เอาเลยครับ
เร่งไปเร่งให้เพื่อนอ่ะ
เรื่องหน้าเรื่องแบบเดี๋ยวจะสมมติว่ามึงกูไปที่เดียวเลย
พี่ชัยมองกลางสูงแต่ว่าไอ้แผ่นที่สามอ่ะต่ำ
อย่าไปดูที่แบบ
มอง อืม
มึงหน้าปู
แบบมัน
บอกกับเบิ้งที่ปูนนี่ละ
มึงหน้าปู
แบบมันสูงหรือต่ำแบบน่ะ
เออ
เนี่ยปลายมันหย่อนลงสองสองเส้นอยู่ก็ได้แบบนะ
ของที่เจ้าป่าน่ะสูง
ระดับน้ำเขา
เออมองเจ้าป่าน่ะลูกสูงอ่ะลุงต้องลงไปหาหมองพี่ชัยมันต่ำ
มองการไม่ใช่อะต่ำ
เออ
ข้างหน้าแอดไทยมันตามจะลุง
จ้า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 
มองลุงป่านี่สูงนี่
ไปเพิ่นไปกลับรถไปเด้อ
ให้เพิ่นออกคุณเลยลุง
บอกเอาแล้วแต่เพิ่นบอกเพิ่นเลย
บอกแล้ว
ออกได้ออกทั้งหมดเลย
ออกได้
ออกได้
ออกได้พ่วงเขานั่น
อุ้ย
ตะกี้มันข้านหัวใจ
อืม
ออกได้แล้วเกี่ยวสายไฟยัง
บ่มีบ่มีสายไฟ
บ่มีบ่มีอย่างเลย ตอนบ่ายอีกไหมนี่
ฮัลโหลเรียกก่อน
แบบคนบ่ได้ได้ข่าวตอนบ่าย
ว่าได้แล้ว
เนี่ย
หืม
อ่าโอเค โอเค
แบบแล้วดิ
ดีแล้วเศร้ามากแล้วครับ
หืม
อยู่ไหน
วิ่งเอาแบบบ่ทันบ่
ใส่ปุ๊
ทันบ่
ปุ๊เดี๋ยวน้องจีนมาส่งรับไปเด้อ
แบบอันนี้เราวิ่งไปเอา
เดี๋ยวเขามาส่งน้องจีน เออบอกเขาเจ้าไปพูดละไปลงไว้ร้าน
อันนี้รถมาส่งกับน้องกิน
ไอ้ไอ้เทียด
ครับ
สั่งปูนได้ปะตอนแรงรอบนึงอ่ะได้ปะรอบนึงไม่รู้
มาแรงดิ
เออสัก
ได้
สักสามโมงได้ปะลองโทรดู
ใช่ละโทรศัพท์
สามโมงได้ปะเที่ยวนึง ถ้าได้เราไปเอาแบบ เดี๋ยวให้นั่นไปเอาแบบไอ้อะไร
พยาพันธ์
ไอ้มืดมืดไปเอา
โอ้มืด
พญาพันธ์แล้วที่เมื่อบ้าน
โอ้
แล้วที่สี่เมียหาเมียเล่า
แล้วสี่เมียแล้วสี่เมียบ้าน
เข้าบ้านคลิป
เอาแล้วสี่เมียหาเมีย
อ๋อสีเมียหาเมีย
เออภาษาอีสาน
แล้วสี่เมียบ้าน
โอ้ย
แล้วสี่เมียบ้านมาหาเมียเล่า
อ๋อ
เอ้ยเราคือหอน
เด้งตะมืดได้
ครับผมสั่งปูน
มองนั้นมองน้ำเจ้าป่านะมันต่ำ
จัก บ่ายสามโมงนี่ได้บ่
ฮะ
มองมองเจ้าป่านะมันต่ำ
ครับผม หน้าลุงพลคือเก่า
อันนี้บ่
แมน
ตรงนี้สูง
หน้าลุงพลคือเก่าครับผม
ฟังพี่ก็สูง
คิวคือเก่า
อันนี้บ่
แมนเจ้ามานั่งเบิงเจ้าถึงจะเห็น
ซีคิวคือเก่าครับผม
มาเจ้ามาเบิงเจ้าถึงจะรู้เพราะเพราะว่าบอกไปซื้อๆเจ้าก็บ่เห็นภาพ
ครับผม ครับ บ่ายสามบ่ายสามถึงหน้างานนะครับผม ครับผมครับผม
เมื่อกี้ก็บ่ได้บอกเพิ่นล่างซะยิงแถวนี้เนาะมันจะได้แข็ง
เออประเทศ
ได้ลุงบ่ายสามถึงหน้างาน
มาพี่
ไอ้นำไปเอาเด้อมืด
ครับ
เอารถกันไปเอาแบบเด้อ
เห็นปะ
สี่คูณสิบ
เกือบแบบ
เพราะตอนนี้มันสูงไป แต่ตรงนี้ต่ำ
ยินบ่
ตรงกลาง
ไปสั่งแบบหนาสิบห้าสี่คูณสิบ
ปีกกลาง ปีกกลางแผ่นแบบที่สองสูง
สี่คูณสิบ
ต้องแบบที่สองอะไปหาตรงท้าย
สี่คูณสิบเมตร
สี่คูณสิบเขาใส่บุหลามุมหมดเลย
แบบที่สอง
สี่คูณสิบ
ตรงนี้มันเสมอแล้วตรงเนี้ยโน่น
เอาด้านเดียวไปยังว่าเอาเอาเอาสามด้าน
สั่งเอามาสี่ด้านรถ
โอ้มาสี่ด้านเราเตะ
มันเผื่อรถ
ลุงเดี๋ยวนะครับ
โอ้เข้าไปตีต้องคุณก่อนเลย
นี่มันสูงอยู่ครับ
เจ้าก็ตีกั้นตัวเจ้าก็เว้นไว้
ตรงไหนสูง
นี่แล้วครับนี่เนินนี่สูงหมดเลย
สิบ สี่คูณสิบจากนี้เจ้าก็ต้องตีแบบ
ไม่สูงหักไปนี่ไปหักไปทั้งคุณ
ยังไงเท่านี้ก็พออยู่พี่มันพอแล้ว
เห็นบ่ มองนั่นก็เทบึ้มอย่างนี้เลย
พอแล้วพอแล้ว
เห็นบ่
พอแล้วเมื่อกี้ไล่มาเลย
ต้องหาระดับห้อง
พอเนาะ
เออ มันพอดีแล้ว
เห็น ลงไปนั่งดูมันสูงอ่ะ
อะไรสูง
ตีให้ถนนลุง
วัดออก
เนินกลางนี่แล้วครับ
วัดออกสี่เมตร
อืมไม่สูงมันก็มาอย่างนี้แหละดิน
ตีให้ถนนลุง
วัดออกสี่เมตร
มันก็ slope มาทางนี้ดิ เจ้าจะให้มัน slope ไปทางไหนอ่ะ
กลางมันไปที่
พูดแล้วครับ
กลางเบิ่งตีแบบ
เออก็มันก็มาอยู่ไง
ตียืนไอ้ตีข้างหลัง
มันก็มาทางนี้แล้วนี่ มาเดี๋ยวก็ปาดเองนะโอ้ย
ต่อ
แล้วเข้าไปเหยียบไม่ถามสักคำเลย
ฟังคุณออกไปกับ
พูดนะผมเสียพี่มันต้องบาดนี่ลุงนี่
เป็นอีก แล้วก็ไล่จากนู่นมา
เอาปาดมาเร็วๆนะปาดมาแต่งมา
นี่ครับนี่ มันเป็นประมาณนี่
ไล่จากนู่น
อย่าเอาลงเลิกหลายมันบางนะเห็นป่ะเจ้าเห็นใบดินเมื่อกี้เนี่ยนะ
ไล่จากไล่จากนู่น นี่ไปต่อนะ
บบาง
มันไม่มีปูนเลยเด้ตรงนั้นน่ะมีแต่ก็ดินนั่นน่ะ
ใส่ครับนี่
ระดับมันไม่ได้ตรงนั้นน่ะ มีแต่ดิน
มึงนี่ประมาณหกเจ็ดเส้นนึงแกพี่ชัย
ไม่ถึงสองเซนถึงเบา
ใส่
สามเส้นสามเส้นครึ่ง
ห่วย
เออ
ขึ้นหน่อยแฮะ
เอาก็ดินตรงนั้นมันสูงกว่าเพื่อนเนี่ยนะตรงที่เจ้าเหยียบนะสูงกว่าเพื่อนเลยน่ะ
จะบอกถ่ายมาปาดออกครับ
เอามันทันไหมล่ะ
บ่ทันเลยเนาะ
เข้าแบบแห้งเลยต้องเทปูนแล้ว เจ้าไปปาดออกมามันก็หมดเลยนะเป็นหลุมเลยนะเห็นไหมนั่นน่ะ
เอาสิว่าหยังพี่ชัย
นั่นมันเป็นหลุมแล้วไหนนั่นน่ะ
คือ คือพ่อท่อปูนได้เลยบ่ตอนนี้ได้เลยว่าซั่นว่า
ยังรีบไปอยู่ครับ
มาแต่งใหม่มาแต่งใหม่มัน
ยังรีบได้ครับ
เสื่อม
บ่งาม
รอบหนึ่งอยู่
ยกกระโดดลงมาเลยเนี่ย เสื่อมอยู่กระโดดลงมาตีแบบแหม่
มันแล้วลุงปาดรอบนี้ไปแล้วขึ้นอีกรอบหนึ่งปาดเรียบ
อืม
สี่คูณสิบสองด้านสี่ด้าน
เอาใส่บูทไปนี่แล้ววะ ตีนค่อยสีขาว
เฮ็ดงามหรอกก็ไม่เฮ็ดของคนสิให้
ไปก็หอนเลยบูหัว
บอบอบองามอยู่งามอยู่ อย่าเบ้าเด้อเจ้าอย่าเบ้าดูเด้ออย่าเด้อมันมีคนปาดปูนซอยข่อยได้
เออเจ้าจะมาให้เราเด้อ เออ เออ
ผู้เดียวเลยนี่มาหาเรื่องให้ผัวเจ้าหยุดงานให้เจ้าอยาเด้
ยึดอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเดี๋ยวมาหาเรื่องทะเลาะกันนะหยุดงานเลย
เราเห็นงาน
กี่ชั่วโมงแล้ว
เข้าใจเขาข่อยอยู่แล้ว เจ้ายามาเบ้า
เที่ยงคืนตอบแบบไม่ตอบ
เพิ่นที่หาเรื่องให้ผัวเพิ่นหยุดงานแล้วไงเนาะ